เอาเลยเดี๋ยวผมถ่ายฮะ
อ่ะ อันนี้สวัสดีครับวันนี้
เอาเลย
มาพูดคุยกับน้องๆหน่อย
ค่ะ
อันนี้คือน้องๆก็คือจะยืนจนถึงวันไหนเอ่ย
วันที่สามเมษาค่ะ
ฮะวันที่สามสามคือวันอาทิตย์นะครับ
สามเมใช่
วันอาทิตย์วัน
วัน
ถ้าใครมีโอกาสได้ดูอันนี้จะลงจะลงคลิปวันไหน
อาทิตย์ ลง
ยังทันอยู่นะ
พรุ่งนี้ครับลงพรุ่งนี้ลงพรุ่งนี้
อ่าอันนี้คือน้องอะไรเอ่ยให้น้องแนะนำตัว
เกตค่ะ
น้องเกด
น้องเกด
อันนี้ตักค่ะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ครับขอวาร์ปดิขอวาร์ปขอวาร์ปขอวาร์ปน้องเปิดวาร์ปได้ไหม
อ๋อตั๊กแตนชลดา ไอจีไหมเหลือยังไง
ไอจีก็ได้ค่ะ
ไอจีเฟซบุ๊กอะไรก็ได้
ไอจีอะไรครับ
อ่า k k e t s i r i n k t ค่ะ
อันนี้คือเดี๋ยวนะกล้องมันจะมองตรงไหนเนี่ยคือไม่
กล้องมันสามร้อยหกสิบองศาฮะจิ้มไปผมเลือกเฟรมได้เอง
มันจะเห็นหมดเหรอ อ๋อ
อ๋อโอเค
ท้ายก็มองตรงไหนมองตรงมาเนี้ยนะ
ของตักก็
ก็มองยังไงก็ได้ครับก็ธรรมชาติเลย
ของตักเป็น Facebook Facebook แล้วกันนะคะ
มันไม่รู้ว่าจะเป็นกล้องแบบไหน
อ่า
ณัฐอรศรีปัฏฐาค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าโอเค
มอนอเนนถอสันฐานออ่างรอเรือ
เป็นภาษาไทยเนาะ
ใช่แล้วก็เว้นวรรคศรีปัฏฐา
อ่าโอเคเขาคนที่อยากตามหาเนี่ยเขาจะหาได้เอง
อ่าใช่
ไม่ได้ยากหรอก
คนติดตามเยอะคนนี้
เออโอเค
คนนี้ห้าปีแล้วมั้งตรงนี้นะ สี่ปีสี่ปีเฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดเยอะนะสี่ปีเขาอยู่ตรงนี้สี่ปีแล้วนะเมื่อก่อนมีน้องบิวกี่ปี
สี่ปีแล้วเหรอ จริงอ่ะ
สามสองปี
เนี่ย
น้องบิวด้วยไงมีน้องบิวด้วย
บิวกตักเพิ่งมานี่ห้าป
อ๋อ
อ๋อเหรีอ
อ๋อนี่ห้าปี
นี่ห้าปีนี่คนนี้คนนี้ห้าปี
โอ้ห้าปีนี่นานมากเลยนะ
เพราะเหรออาจจะ อาจจะจำแค่ตรงนี้เออโอเคแบบว่าคือเราไม่ไม่เคยเห็นนี่ไงปิดเปิดแมสไงนึกว่าอีกคน
เออ ห้าปีนี่คือเรียนปริญญาตรีจบเลยนะห้าปี <laughs> นานมากอะ
เป็นสัญญายาวอ๋อนี่คือน้องเกดนะเขาอยู่ตั้งแต่แรกๆเลยนะ
อ๋อโอเค
ตั้งแต่อยู่ตรงนู่นนะ ข้างในอ่ะ
แสดงว่านี่คือแบบตำนานเลยเนาะระดับตำนาน
เออผมผมก็ตามถ่ายน้องเป็นบางครั้งนะเนาะ
อ๋อโอเคแสดง
แล้วเขาจะยืนอยู่อยู่กับน้องบิว วันนี้ปีนี้น้องบิวอ
อ๋อ
สลับกัน
ยู่นู่น นี่น้องบิวอยู่นู่นเห็นบอกอยู่เนาะ
ยังยังไม่เห็นเลย แต่แต่เดี๋ยวไปคุยได้
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับ
ก็บ๊ายบายน้องๆครับบ๊ายบาย